พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภควาติ ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสบุคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สักกัตวา สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะ โสทินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพ ทุกขา วูปะสมเมนตุเต สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง ปริปริทะปริหา ปริลาหู ปัสสมะนัง ธัมมเตเชนะ โสทินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพ พยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะ โสทินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพ โรคา วูสะวู วูปะสเมนตุเต พระคาถาชินบัญชร ชยาสนะกตาพุทธา เชตวะมาลัง สวาหะนัง จตุสัจจาสพังละสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหัง กราทโยพุทธา อัฏฐวีสติ นายกา สัพเพ ปฏิทิตาไมหัง มัทธะเกเต มุนิสลา สีเส ปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโม ทวิโรเจทวิโรจเน สังโฆ ปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร สห ยิ สหทะเย เม อนุ อนุโล อนุรุทโธ สารีปุตโต จะ ทักขิเณ โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สวเน มัยหัง อาสุง อานันทราหุลา กัสสโปจะ มหานาโม อุภาสุง วามะโสตะเก เกสโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปะภะ วะปะภังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมากะ กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตะ วาทโก โสไมหัง วัฑฒเนกิจจัง วัฑฒเนนิจจัง ปติฏฐาสิคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโลจะ อุปาลี นันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชตา นะลาเต ติละ กามะมะ เสสาสีติ มหเถรา วชิตา ชินะสาวกา เอตาสีติ มหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชลันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุ สันทิตา อัตนัง ปุระโตอาสิ ทักขิเน เมตตะ สุตตกัง ทัชชัง ปัจฉโตอาสิ วาเม อังคุลิมากลัง อังคุลิมาลกัง ขันธโมละ ปริตตัญจะ อาตานิ อาตา อาตานา ติยะ สุตตกัง อากาเส ชะทะนังอาสิ เสสา ปาการะสันติตา ชินา นานา วะระสังยุตตา สัตตปากะ ละลังกตา วาตาปิตตา ทิสัญชาตา พาหิ รัชชัตตุปัทถวา อเสสา วินยังยันตุ อนันตชินาเตชะสา วสโตเม สกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัจชะเล ชินะปัจ ชะละ มัชฌัมหิ วิหะรันตัง มะหิตะเล สะทา ปะเรนตุมังสัพเพ เต มะ เตมหาปุริ สาสภา อิเจวะมันโต สุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะ ชุติปัทถโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตา ลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิชิตันตรายโย สัทธัมมานุ ภาวะปาลิโต จะรามิ ชินะปัญชะเลติ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมัต ภินิมิตสาวุธันตัง คิริเมขลังอุทิตโครัจเสนมาลัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกะมะ ภิชุ ชิตะสัพพะรันติง โคลัมปะนาละวะกะมัคคะทะ มัทธะ มะมะ มะทัตทะยักขัง ขันตี สุทันตะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิง คชะวลัง อติมันตะภูตัง ทาวคิจักกะมะสะ นีวะ สุทานุสุทารุนันตัง เมตตัม ภุเสกะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขะ ขมะหิ ขมติหะหัตถะสุทา รุนันตัง ทาวันติโยชนะ ปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิ ภิสังขตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตวานะ กัทมุทลัง อิวะคัพภินียา จิญญาจินจายะ ทุฏฐวจะนัง ชนะกายะมัชเช สันเตนะ โสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ มติสัจจะ กาวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตะ มะนัง อติอันทะภูตัง ปัญญาปทีปะชลิโต ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคัง วิพุทัง มหิทธิง ปุตเตนะ เถระ ภุเชเคนะ ทะมาปะยันโต อิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฏฐิ ภุชาภุชะเคนะ สุทธัตถะ หัตถัง พรัมมัง วิสุทธิชุติมิธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอปิเอตาปิ พุทธชยะ พุทธชยมังคะละอัฏฐคาถา โยวาจโน ทินะสิเนสารเตสตันที หิตวานะ เนกวิธิ วิวิวิธานิ ปุจ จุปัฏฐวานิ โมขัง สุขัง อธิคะเมยะ นโรสปันโน มหากรุณานิโท หิตายะ สัพพปานินัง ปุเรตวา ปาละมีสัพพา ปัตโต โสสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวะเชนะโหนตุเต ชยมังคลัง ชยันโต โพธิยามูเล สักกัตยานัง นันทิวัตโน เอวัง ตวัง วิชโยโหหิ ชยัสสุ ชยมังคะเล อปาราชิตปัต ติปัลลังเก สีเสปฐวิโปคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคลัง สุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโน สมุหุโตจะ สุยิฏฐัง พรัมมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธีเต ปทักขิณา ปทักขิ ปทักขิณานิกัตตวานะ ละพัน ละภัททันเต ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเล โพธิคะเล ตหิงตาหิงตา ธัมมทาเนนะ ภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะ วิหารวันทะเล เถราจมัชชา นวกาจะภิกขโว สารามิกา ธานะปตี อุปาสกา ขามาจะเทสา นิคมา จะอิสะ จะอิสลา สปานะภูตา สุขิตา ภวันเตตุ ภวันตุเต ชยะ ชลา ภุชา เยปิจะ อันทสัมภวา สังเสทชาตา อะทะโว ปปาติกา นิยานิกัง ธัมมะวรัง ปฏิจจะเต สัพเพปิ ทุกขัสสะกโรนตุ สังขยัง ธาตุจิรัง สตังธัมโม ธัมมัทธรา จะปุคคลา สังโฆโหตุ สัคขโม สมัคโควะ อัฏฐายะจะ หิตายะจะ อัมเหรักขันตุสัทธัมโม สัพเพปิ ธัมมจาริโน วุฑฒิง สัมปานุเนยามะ ธัมเม อริยัปปเวทิเต ปสันนา โหนตุสัพเพ โหนตุสัพเพปิ ปาณิโน พุทธัสสาสเน สัมมาทารัง ปัปปเวชฉันโต กาเลเทโว ภวัสสตุ วุฒิ ภาวะภาวายะ สัตตนัง สมิทธัง เนตุเมธินัง เนตุเมธินิง มามาตาปิตา จะอัต ตระชัง นิจจัง รักขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนินทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวา เอตาวตา จะอัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมภทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัม ปัตติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนา ภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขันธา รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอนอบน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคทั้งมารและทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญหา เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน